แล้วก็ปัญหาของในประเทศเราเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของ
ครับ
ข้าวยากหมากแพงนะครับก็คือหมายว่า
อา ค่าครองชีพ
ค่าใช้จ่าย
ครับ
ค่าครองชีพมันสูงกว่ารายได้
ครับ
นะครับแล้วก็ อันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่เร่งด่วนมากที่ เราหวังว่าทางรัฐบาลเนี่ย โดยเฉพาะครม.ใหม่เนี่ยซึ่งจะต้องเปิดโฉมหน้ามาว่า ใครจะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็ใครจะเป็น รัฐมนตรีของกระทรวงทางเศรษฐกิจ สำคัญ
ครับ
นะครับเพราะว่านี่มีผลมากเพราะว่าต้องเรียนครับว่าถ้าได้คนดีคน
อืม ครับ
คนที่มีประสบการณ์แล้วก็เป็นที่ยอมรับเนี่ย
ครับ
คิดว่าในเบื้องต้นแล้วนี่ก็จะสร้างความมั่นใจกลับมา
อืม
ให้กับนักลงทุน
ครับ
ประกอบการนะฮะทั้งในประเทศและต่างประเทศได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาทางเศรษฐกิจที่เป็นการบ้านใหญ่รออยู่หน้าจำนวนมาก
ครับ
เศรษฐกิจในประเทศเราเองเนี่ยอย่างที่ท่านทราบนะครับ
ครับ
กำลังซื้อลดลงอันเนื่องจากหนี้ภาคครัวเรือนของเราเนี่ย
อาครับ ครับ
ขึ้นไปสูงมากนะครับ เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
ของ จี ดี พี
ครับ
นะครับแล้วก็ยังไม่รวมหนี้นอกระบบ
ครับ
นะฮะอีก สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งหนี้นอกระบบเนี่ยเป็นตัวสำคัญเลยเพราะว่า มันเป็นหนี้ที่ คิดดอกเบี้ยโหดมาก
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องจ่ายเป็นรายวัน
อื
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอรวมหนี้ทั้งในระบบและนอกระบบ
ม ครับ
รวมกันหมดเนี่ยกลายเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
อันนี้ถือว่าสูงมากแล้วก็อันเนี้ยอันตราย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกดทับ แรงซื้อทำให้ประชาชนตอนนี้ไม่มีกำลังซื้อเราจะเห็นนะครับว่าไปตามจังหวัดต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
อย่างขณะนี้เนี่ยผมมาที่สุราษฎร์ธานีเนี่ย
ครับ
ก็จะมีแค่บาง กิจการที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวที่ดีแต่ร้านค้าเนี่ยเงินก็ยังไม่สะพัดอยู่ทุกคนก็มาร้องมามาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้
อืม อ๋อ ครับ
กำลังซื้อของประชาชนเนี่ยหรือว่าของผู้ซื้อเนี่ยลดลงอย่างน่าดูเลยนะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเต็มเลยนะฮะโดยเฉพาะจากยุโรปเนี่ยมาเที่ยวสมุยกัน
ครับ ครับ อื
นะครับ
ม
แต่ว่านี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็ มี
ครับ
หนี้ภาคครัวเรือนที่กดทับอยู่และรวมไปถึงล่าสุดเนี่ย
อืม
อัตราดอกเบี้ยต้นทุนทางการเงินนะครับ
ครับ ครับ
ก็ขึ้นไปเพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย อีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นสองจุดสองห้า
ครับ
เนี่ยซึ่งส่งผลทำให้ผู้ที่เป็นกู้เงินที่เป็น เอส เอ็ม อี ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ยิ่งมีภาระทางต้นทุนการเงินสูงขึ้นไปอีก
อ๋อ
นะครับแล้วก็ไปกดทับ บรรดา คนที่กู้เงินเนี่ยมาจับจ่ายใช้สอยบัตรเครดิตต่างๆตอนนี้ต้องจ่ายดอกเบี้ยแพงขึ้นไปมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ของเดิมกดทับอยู่แล้วตอนนี้
ครับ
ภาวะ การเงินขึ้นอีกกดทับอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเรียนว่า
ครับ อืม
เราจึงอยากจะเห็นโฉมหน้า ของครม.เศรษฐกิจแล้วก็หัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะมาคนละต่างพรรค
ครับ
ก็ช่วยคัดเลือกกันหน่อยนะครับเอาคนที่เก่งๆและอย่างที่คุณสมบัติที่ตะกี้ได้พูดนะครับ
อืม ครับ เอ่อ ถ้า ถ้า ถ้าผมจับจาก จาก เอ่อ ที่ท่านได้ เอ่อ กรุณาให้ความเห็นมานะ หลักๆก็จะมีเรื่อง เอ่อ ส่งออกติดลบ เรื่องหนี้ครัวเรือน เรื่องค่าครองชีพแพง เรื่องอัตราดอกเบี้ยสูง ใน ในบรรดาสี่เรื่องนี้ เรื่องไหนที่มองว่าเป็นเรื่องที่เร่งด่วนที่สุดที่อยากจะให้รัฐบาลมาแก้เป็นอย่างแรกเลยก่อนนะครับ
คือผมเรียนครับว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยที่เป็นระยะสั้นคือเรื่องปัญหาปากท้องครับ
อื
ก็คือการลด
ม ค่าครองชีพ
ค่าใช้จ่าย
ครับ
ค่าครองชีพ
ครับ
ครับของประชาชนแล้วก็เพิ่มสภาพคล่อง
อืม
อัดฉีดเม็ดเงิน
ครับ เพิ่มกำลังซื้อ
ครับ มาตรการในการกระตุ้นในการกำลังซื้อ
ครับ
ทำให้เกิดการจ้างงาน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องทำควบคู่กันไป